วิธีหั่นขนมปังให้ได้แผ่นเรียบแล้วก็เท่าๆกันแบบนี้นะคะ ไปดูกันว่าทำยังไงนะ วันนี้แม่ซื้อขนมปังมาจากแมคโคร เป็นขนมปังหัวกะโหลกนะคะ ปอนใหญ่แบบนี้เลยนะ วิธีก็คือใช้มีดนะสำหรับหั่นขนมปังโดยเฉพาะค่อยๆหั่นตัดหัวตัดท้ายออกไปก่อนนะคะ ขนาดของแผ่นเนี่ยแม่ใช้เท่าใบมีด 2.5 เซนนะคะ เพราะว่าแม่ทำเป็นพิซซ่าแซนด์วิชแม่ก็เลยใช้ขนาดใหญ่นิดนึงนะ แล้วแต่เราเลือกว่าจะใช้ขนาดไหน ไม่ต้องกดน้ำหนักลงที่มือนะ หั่นเบาๆก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะ แผ่นก็จะบางเรียบแบบนี้เลยนะ ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆนะคะ ใบมีดไม่ต้องกดนะ ไม่ต้องกดน้ำหนักนะคะ หั่นเบาๆลงไปแบบนี้นะ มือเราก็ไม่ต้องกดขนมปังลงนะคะ ค่อยๆหั่นนะคะ เราจะหั่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะคะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือ ไม่ต้องกดมีดนะคะ หั่นลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้นี่เลยขนมปังแผ่นเรียบไซส์เท่ากันหมดเลยแบบนี้นะคะ